มาที่โรงพยาบาลกรุงเทพครับพา เจ้านายมาหาหมอตา ช่วงนี้เที่ยงแล้วครับบรรยากาศตอนเที่ยง ก็เลยมาจอดรถกินข้าวครับเพื่อนๆ มีอะไรมั่ง มาชมกัน ข้าวเที่ยงนะครับข้าวเที่ยง ตอนนี้จอดอยู่ที่ลาน จอดรถโรงพยาบาลกรุงเทพ กระเพราครับกระเพราราดข้าว ง่ายๆนะครับ หาไม่ได้ ไปที่ ร้านค้านะครับเพื่อนๆ การมองเห็น ตอนนี้บรรยากาศตอนเที่ยง เรานั่งอยู่ที่ร้านจอดโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าเฮ้ยไม่ใช่โรงพยาบาลกรุงเทพ โรงพยาบาลกรุงเทพครับ พาเจ้านายมาหาหมอตา เลยมานั่งกินข้าวรอนะครับเพื่อนๆนี่ สวัสดีครับน้องเก้าพักเที่ยงตอนนี้อยู่ที่ร้านจอดโรงพยาบาลกรุงเทพ พาเจ้านายมาหาหมอตาครับ ข้าวผัดเด้อข้าวผัดแซ่บๆสวัสดีครับพี่เก๋ครับ อยู่ที่ร้านจอด โรงพยาบาลกรุงเทพพระรามเก้าครับ มานั่งกินข้าวในรถรอ พาเจ้านายมาหาหมอตา มามามา มีข้าวผัดเด้อมีกับข้าวไหลอยู่ กินในรถนี่แหละสะดวก ผัดกะเพรา กะเพราราดข้าว ข้าวผัดหมูใส่ไข่ ตบท้ายด้วยของหวานช็อกโกแลต นี่ สวัสดีพี่ชันธนีขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่แวะเข้ามา ก็เลยขึ้นสักสิบนาทีสิบห้านาที ของหวานครับมามากินข้าวกัน กับข้าวอร่อยครับน้อง มี มีนมกล่องหนึ่ง นี่แหละกินในรถบรรยากาศดี ดูดิ มีแต่ไม่มีที่นั่งอ่ะมีแต่ลานจอดมีแต่คนจอดมานั่งกินข้าว มีแต่มอไซค์เต็ม กินในรถเลยครับเปิดประตูดับเครื่องกินเลย ตรงนี้ยังยังเป็นร่มอยู่อากาศยัง ถ่ายเทสะดวก ไม่ได้ขึ้นไลฟ์นานนาน มามาครับ ทุกท่านเลยมากินข้าวกัน ขอบพระคุณเลยนะครับที่แวะเข้ามา ส่งกำลังใจให้กัน เดี๋ยวกินขนมเผื่อ มีช็อกโกแลตด้วยช็อกโกแลตช็อกโกแลต กับข้าวง่ายๆ แต่อร่อยนะครับ สวัสดีครับน้องดาครับ วันนี้พาเจ้านายมาหาหมอตาที่โรงพยาบาลกรุงเทพ ก็เลยซื้อกับข้าวครับมานั่งกินในรถ เอาที่แบบง่ายๆสะดวก ตบท้ายด้วยของหวาน สวัสดีครับคุณยายคุณยาย เจ อาร์ ขอบพระคุณมาก ตบท้ายด้วยของหวานครับขนม มาครับมากินข้าวกัน กินข้าวเสร็จแล้วก็ตบท้ายด้วยของหวาน กาแฟแก้วหนึ่ง ตอนนี้ท้องฟ้าก็ปลอดโปร่งครับปลอดโปร่งมีเมฆเป็นบางส่วน โรงพยาบาลกรุงเทพพระรามเก้าครับ ตอนนี้อยู่ที่พระรามเก้า นั่งรอเป็นชั่วโมงประมาณประมาณชั่วโมงนิดหน่อย ก็เลยขึ้นไลฟ์สักสิบห้านาที ตอนนี้ก็ได้หกนาที ขอบพระคุณนะครับที่แวะเข้ามาส่งกำลังใจให้กัน ช่วงนี้ไม่ได้ขึ้นไลฟ์ครับ โทรศัพท์ก็เหลืออยู่เครื่องเดียว สวัสดีครับพี่อูนะครับ มาครับกินข้าวในรถ ตอนนี้อยู่ที่พระรามเก้าครับ ตรงนี้เป็นลานจอดของโรงพยาบาลครับเลยตอนนี้เต็มหมด บางคนก็วนไปวนมา วันนี้ก็ได้กะเพราราดข้าว ข้าวผัดหมู แล้วก็ขนมกับนมตบท้าย คิดถึงคิดถึงนะครับ ยังไม่ได้เข้าไลฟ์ใครเลย อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับช่วงนี้ รักษาสุขภาพกันนะครับ ฝนตกเกือบทุกวัน ตกมั่งไม่ตกมั่ง พาเจ้านายมาหาหมอครับ ไม่ได้ป่วยนะ แต่สายตาสายตาสั้น เพราะว่าเขามาผ่าตัดที่โรงพยาบาลกรุงเทพ ผ่าตัดสายตา สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ ทุกท่านที่เข้ามา ช่วงนี้ก็ นอนไวครับ ช่วงนี้ร่างกายไม่ค่อยดี สุขภาพไม่แข็งแรง ทำงานเหนื่อยเกิน ทำงานทุกวันครับ ขับรถทุกวัน เดินทางตลอด เดี๋ยวอาทิตย์นี้ก็ไปวัดครับ ไปวัดอีกแล้วอาทิตย์นี้ จะเอาคันธมาศครับ ไปถวายพระที่วัดบางพึ่ง จังหวัดฉะเชิงเทราขับรถทางไกลบ่อยครับพี่อูส่วนมากจะเป็นเสาร์อาทิตย์ วันธรรมดาก็ขับภายในกรุงเทพอะครับ พาน้องนุ่นตัวโรงพยาบาลกรุงเทพครับ อยู่ไกลนะ เวลาเขาเสร็จแล้วเขาโทรมาแล้วก็ขับรถไป ถ้าเดินเอาก็ประมาณเกือบกิโลอะ นะครับ ทุกท่านเลยที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กัน ไม่ได้ขึ้นไลฟ์เปิดการมองเห็นก็ซับก็ยังอยู่เท่าเดิมแต่ก็ไม่เป็นไร เราเวลาเราเราน้อย เวลาเราไม่เต็มที่ต้องยอมรับ กับข้าวครับกับข้าว มีพายสับปะรดด้วย พายสับปะรดนมกล่องหนึ่งขนม ตบท้าย เนี่ยครับขนม ขอบคุณครับนายช่าง เมื่อคืนนี้รอบๆฝนก็ตก แต่ว่าที่โรงงานไม่ตกครับ ที่โรงงานไม่ตก ตอนนี้ได้สิบเอ็ดนาที เอาสักสิบห้านาที ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณทุกท่านเลย รักษาสุขภาพร่างกายทุกคนนะครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลง ไม่ค่อยสบาย เราก็ต้อง สู้ต่อไป ตอนนี้บ้านไมตี้ครับเลี้ยงแมว เลี้ยงแมวก็ประมาณ ได้สองเดือนกว่าแล้วมั้ง ตอนนี้กำลังโต ไม่มีอะไรทำก็ดื้อ เดินขึ้นไปนู่นนะ มุ้งลวด ตอนนี้พักเที่ยงครับ ทานข้าวให้อร่อยทุกท่านเด้อ กินข้าวให้อร่อยครับวันนี้ ประมาณบ่ายสองก็ต้องเดินทางกลับแล้วครับ โรงงานอยู่แถวปากเกร็ดครับ อยู่ปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี แต่มาหาหมอมาหาหมอที่พระรามเก้า ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีครับ มิกินะครับ ขอบพระคุณมาก วันนี้ท้องฟ้าครึ้มๆฝนน่าจะมาอีกรอบน่าจะเป็นช่วงเย็นๆตอนนี้กำลัง ปลูกถั่วครับพี่อูครับปลูกถั่วน่าจะได้กิน ถ้าฝนตก สิบสามนาที คงต้องนั่งรอในรถประมาณชั่วโมงนึงอะครับเดี๋ยวก็สตาร์ทรถเดี๋ยวก็ดับเดี๋ยวก็สตาร์ท ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ผ่านไปผ่านมาที่เข้ามาให้กำลังใจ มากินข้าวกัน ข้าวเที่ยงเด้ออร่อยอร่อยนะครับ สิบสี่นาทีอีกนาทีหนึ่งนะครับ ยังไม่ได้กินข้าวนะครับ เพราะว่า <laughs> ก็ไลฟ์สดสักสิบห้านาทีก็เลย ก็เลยเอากับข้าวมา ว่ากับข้าวเที่ยงวันนี้อร่อยอร่อยนะครับ ไส้กรอกไม่มีนะครับน้องไส้กรอกไม่มีมีแต่ ข้าวผัดหมูไข่แล้วก็ กระเพรา มีแต่ของหวานนะครับของหวาน มีช็อกโกแลตด้วยช็อกโกแลต หวานหวาน เติมน้ำด้วยขวดหนึ่ง น้ำขวดหนึ่ง ใช่ใช่เซเว่นเนี่ยไส้กรอกอร่อย ได้แค่นี้ก็ไม่น่ากินหมดแล้ว มีพายสับปะรดด้วย กับข้าวอร่อยอร่อยนะครับ ครบแล้วครับสิบห้านาทีขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่เป็นกำลังใจให้กัน ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆกันนะครับ ไลน์นี้ก็ต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบพระคุณคุณยายเจอาครับพี่อูนะครับ น้องดานะครับพี่ฉันธนี น้องหยานะครับ มิกินะครับ ทุกท่านเลยนะครับที่ไม่ได้เอ่ยถึงนะครับขอบพระคุณมากๆเลย คลิปนี้ก็ไปแล้วครับขอบพระคุณกินข้าวแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับพี่เก๋นะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย